ซ่งหยุนเซียงการกลับมาของฮีโร่ตอนที่ 185
เตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
หลังจากนั้นภาพได้ตัดมาที่ลานใต้ดินของคฤหาสน์ตระกูลซ่ง
ลุงสามถ้าอย่างนั้นพวกเราต้องขอตัวก่อนถ้าหากว่ามีอะไรก็สามารถเรียกพวกเราได้ทันทีเลยนะครับ ขอบใจมากพวกนายทุกคนออกกันไปได้แล้ว ส่งจินนายรออยู่ที่นี่นะถ้าหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็รีบแจ้งทันที
ทราบแล้วครับ หลังจากนั้นณลานกว้างของคฤหาสน์ตระกูลซ่ง
ท่านซูต้องขอโทษด้วยสำหรับความไม่สะดวกก่อนหน้านี้ แต่โปรดเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับสำหรับตระกูลซ่งของพวกเราด้วยนะ เอาน่าฉันก็รู้ว่าเรื่องนี้มันสำคัญเป็นอย่างยิ่งมั่นใจในตัวฉันได้ นอกจากนี้ฉันก็ได้เดิมพันทั้งชีวิตของฉันไว้กับเด็กคนนี้แล้วด้วย โอ้
<laughs> คือว่าเรื่องมันยาวนะเดี๋ยวไว้ค่อยอธิบายทีหลังนะครับ ผู้อาวุโสซูครับผมก็เพิ่งจะกลับมาผมยังมีบางอย่างที่ต้องจัดการให้เสร็จอย่างนั้นช่วยรอผมอีกสัก2 วันได้ไหมครับ
เข้าใจแล้วฉันไม่รีบร้อนตอนนี้หรอกนายจะทำอะไรก็ทำไปเถอะถ้าหากว่างานของนายมันยุ่งมากเอาเลยเอาเลย
ส่งโม่สั่งพวกเขาทุกคนให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับด้วย ทราบแล้วครับท่านโฮ
หยุนเสียงพวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ
ครับ ห้องภายในลานกลางของตระกูลซ่ง ซ่งหยุนเซียงได้เล่าเรื่องราวต่างๆในการเดินทางครั้งนี้ให้กับซ่งโฮได้ฟัง
หอ มรดกของเผ่าเงือกแม่ทัพวิญญาณดาราเอาปิง แถมนายยังพาราชาปีศาจวัวกระทิงกลับมาในตระกูลของพวกเราอีกด้วยนั่นมันคือบรรพบุรุษแห่งนิกายศักดิ์สิทธิ์เพิงเทียนเลยนี่นาแล้วผู้หญิงคนนั้นแม่ทัพวิญญาณดารานาจาอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ชุดแดงนั่น นางก็พาตามเจ้ามาด้วยนั่นหรอ โอ้ยเกิดมาไม่เคยติดอ่างคราวนี้ติดอ่างรัวๆเลยโอ้ยโอ้ย
ใช่แล้วครับ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะตอนนี้สมองของฉันมันกำลัง error ขอคิดวิเคราะห์แยกแยะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตอนนี้ข้อมูลที่นายส่งมามันมากเกินไปและมันก็น่าตกตะลึงเกินไป ยังมีอีกใช่ไหม นายได้ไปปล้นคลังของตระกูลไม้ในเมืองประติมากรรมทรายมาด้วยใช่ไหม
ผิดแล้วผิดแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนคุณจะพูดแบบนั้นไม่ได้นะครับปล้นอะไรกันล่ะครับในเวลากลางวันแสกๆเข้าไปเพียงแค่คนเดียวมันไม่ใช่การปล้นซะหน่อย สมบัติในนั้นน่ะนะมันดูยุ่งเหยิงเป็นอย่างมากผมก็แค่ไปจัดระเบียบให้พวกเขาเท่านั้นเองนะครับโปรดระวังคำพูดของคุณด้วย
เข้าใจแล้วนายพูดถูกแล้ว แล้วนายได้อะไรกลับมาบ้างล่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากนักหรอกมีเพียงแค่วัตถุดิบและก็สมุนไพรต่างๆที่ใช้ในการขัดเกลาเลื่อนระดับเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังมีวัตถุโบราณระดับเทพอยู่ด้วย
วัตถุโบราณระดับเทพงั้นเหรอ ฉันก็เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาเหมือนกันเล่ากันว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พระเจ้ามอบให้ซึ่งสามารถช่วยในการทะลวงขั้นได้แต่ของเหล่านั้นมันเป็นของที่หาได้ยากมากๆนายเก็บเอาไว้เพื่อตัวนายเองในอนาคตก็แล้วกัน แต่ว่านะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเรื่อยได้เดี๋ยวมันจะดึงดูดความสนใจของผู้อื่นให้มาทำร้ายนายได้
หายากมากงั้นเหรอ ครับก็ได้ครับ ตาแก่คงจะเข้าใจผิดว่าวัตถุระดับเทพนั้นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มีเพียงแค่ชิ้นเดียวสินะที่จริงแล้วตอนนี้เรามีคริสตัลพวกนั้นเป็นตันเลยนะเนี่ยและคริสตัลพวกนั้นนะมันก็มีความหนาแน่นสูงที่เกิดมาจากการบีบอัดของพลังวิญญาณ ถ้าหากว่าเราสามารถเอามาใช้งานมันดีๆมันก็สามารถใช้เป็นพลังงานได้ด้วย
ว่าแต่ว่า นายได้รับสมุนไพรสำหรับการปรุงยาที่ขาดหายไปมาครบหมดแล้วหรือยัง
ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นไปครับตอนนี้ผมมีทุกอย่างพร้อมแล้วและวัตถุดิบอื่นๆที่ผมไม่หาล่ะครับตอนนี้ได้รับมาครบหมดแล้วหรือเปล่า
นี่ไงล่ะสมุนไพรที่ส่งมาจากหอการค้าหงและก็สมุนไพรที่รวบรวมเองพวกมันทั้งหมดล้วนแล้วอยู่ในยันเก็บของนี้
เยี่ยมเลยครับถ้าอย่างนั้นผมจะเริ่มกันยาตอนนี้เลยก็แล้วกัน ก็อย่างที่เห็นล่ะครับคุณปู่สามนั้นมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนเก่าที่เดินทางมาจากดินแดนที่ห่างไกลแสนไกล ในตอนนี้ผมคิดว่าเขาคงจะต้องการยาของผมจนถึงที่สุดแล้วล่ะครับเพื่อที่ให้เขานั้นดูดีในสายตาของเพื่อนเก่าบ้าง
นี่เดี๋ยวก่อนซ่งมู่ได้บอกนายแล้วหรือยัง ว่าคนจากเมืองหลวงได้มาที่เมืองยงอันในวันพรุ่งนี้พวกเขาจะแวะพักที่นั่นหนึ่งคืนและจะมาที่คฤหาสน์ของตระกูลซ่งถึงเช้าวันมะรืน
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมยังมีเวลาอีกตั้ง2 วันเต็มซึ่งนั่นก็เพียงพอแล้ว อันที่จริงผมใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวในการปรับแต่งตัวยาพวกนี้ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะไม่ทันหรอกครับ แล้วก็นอกจากนี้การที่พวกเขาส่งคนที่แข็งแกร่งมามากมายมายังตระกูลของพวกเรา มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่การที่พวกเรามีคนที่อยู่ในขั้นศักดิ์สิทธิ์ฟื้นพลังกลับมาเต็มแบบสมบูรณ์นี่ก็ถือว่าเป็นไพ่เด็ดของพวกเราด้วยเช่นกัน
ก็ได้ ในเมื่อนายคิดดีแล้วฉันจะเชื่อในการตัดสินใจของนายก็แล้วกันตอนนี้ไม่มีเวลาให้เสียแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่า พวกเราได้เตรียมสถานที่ปรุงยาและอุปกรณ์ต่างๆไว้ให้กับนายเรียบร้อยแล้วด้วย
ไม่เรื่องนั้นไม่จำเป็นหรอกครับ ผมไม่ต้องการห้องปรุงยาหรือไม่ต้องการอุปกรณ์ต่างๆด้วยครับ แค่ให้ผมเข้าไปอยู่ในห้องของผมเงียบๆก็พอแล้ว ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ผมจะกลับไปที่ลานตะวันออกเพื่อสกัดเม็ดยาให้นะ ถ้าหากว่ามีใครมาถามถึงผม ก็แค่บอกไปว่าผมเหนื่อยจากการเดินทาง ต้องการพักผ่อนในห้องสักวันสองวัน อย่ารบกวนผมเด็ดขาด
ก็ได้ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนั้นเอง
ในขณะเดียวกันณลานลับใต้ดินของคฤหาสน์ตระกูลซ่ง นายได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการสู้รบที่สุสานจักรพรรดิซึ่งนายถูกโจมตีโดยการต่อสู้กับระดับศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม และหลังจากนั้นนายก็ซ่อนตัวอยู่ที่นี่มาตลอดเลยงั้นเหรอ
จริงๆแล้วมันมีเรื่องราวอะไรซับซ้อนกว่านั้นนิดหน่อย อาการบาดเจ็บของฉันนั้นมันเป็นเรื่องจริง แต่การถูกโจมตีนั้นมันเป็นเรื่องโกหก ส่วนการแกล้งตายและหลบซ่อนอยู่ที่นี่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการจากเด็กคนนั้น จากตระกูลหนานหลง
<laughs> สมแล้วที่เป็นช่องไอ้เหลี่ยม นายนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆ ฉันก็คิดอยู่แล้วล่ะนะ ว่าคนแบบนายไม่ตายง่ายๆหรอก
นี่ ในตอนนั้นนะ เธอจำเรื่องคลื่นของสัตว์ร้ายตะวันตกเฉียงใต้ที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อกว่า100 ปีก่อนนั้นได้ไหม ในตอนนั้นฉันได้รับคำสั่งจากจักรพรรดิให้ไปสนับสนุนอาณาจักรล่าง พวกเราได้ต่อสู้กันเคียงบ่าเคียงไหล่กันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตอนนั้นฉันสามารถรอดพ้นความตายมาได้อย่างหวุดหวิดถึง9 ครั้ง จนได้รับสมญานามว่านกอมตะ9ชีวิต
น่าเสียดาย ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ถึงแม้ว่าพวกเราจะอยู่ในขั้นศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าพวกเราจะทรงพลังมากแค่ไหน พวกเราก็ต้องสูญสลายไปตามกาลเวลา ฉันสัมผัสได้ว่าพลังชีวิตและอายุขัยของนายกำลังลดน้อยลงเป็นอย่างมาก และฉันซึ่งไม่สามารถทะลวงขั้นได้ ฉันก็มีเวลาเหลือน้อยลงแล้วเช่นกัน
แล้วเหตุใดกันทำไมเธอถึงก้าวเข้ามาสู่อาณาจักรเทียนตูแบบนี้กันล่ะ เธอไม่ได้มาหาฉันโดยเฉพาะหรอกใช่ไหม
ไม่ อย่าหลงตัวเองแบบนั้นไปเลย ฉันก็แค่ติดตามเจ้าเด็กน้อยซ่งหยุนเซียงนั่นมาตลอดทางจากเมืองปฏิมากรรมทรายต่างหาก
ฮะ ซ่งหยุนเซียงงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเขากัน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรอก ฉันก็แค่มีลางสังหรณ์และสัญชาตญาณแปลกๆ ฉันรู้สึกว่าเด็กคนนี้อาจจะมีโอกาสที่จะช่วยฉันได้
<laughs> เสี่ยวเว้ย สัญชาตญาณของเธอนี่ ฉันรู้สึกว่ามันจะแม่นยำตั้งแต่100 ปีก่อนแล้ว
ลานด้านตะวันออกห้องของซ่งหยุนเซียง เปิดใช้งานรูปแบบค่ายกล เทคนิคการกำเนิดของทวีปทางเหนือ เทคนิคการผนึกของทวีปตะวันออกและเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุเสมือนจริงของทวีปทางใต้ พวกมันทั้งหมดถูกรวมเข้าด้วยกัน นี่จะกลายเป็นเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุรูปแบบใหม่ ที่เหนือกว่าเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด เปิดใช้งาน ฉันจะเรียกมันว่า เทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุระดับสุดยอดจักรวาลที่อยู่ยงคงกระพัน